ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง chanel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทิน ชะตาสามราศีรวยทรัพย์อู่ฟู่ จะมีโชคลาภลอย หมดหนี้สิน เงินไม่ขาดมือ จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง ไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีกรกฎ มีข่าวดีมาแรงสุดในเรื่องของการเงิน มีโอกาสที่จะมีรายได้หลายทาง เงินมีโอกาสได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ หรือมีรายได้พิเศษทยอยเข้ามา แม้กระทั่งโชคลาภ หรือใครชอบลงทุน ชอบลุ้นอะไรที่เสี่ยงๆ ราศีนี้จะได้รับข่าวดีเข้ามา หากใครเคยติดขัดก่อนหน้านี้ จะได้รับการแก้ไขคลี่คลาย เป็นราศีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย หนี้สินที่มีหายเกลี้ยง ชีวิตจะพลิกผัน กลายเป็นเศรษฐีเงินล้านเร็วๆนี้ อันดับสอง ราศีมังกร มีข่าวดีในเรื่องของดวงอย่างต่อเนื่อง เรื่องงานเน้นเรื่องของความสบายใจในการทำงานที่มากขึ้น ดวงดาวคลี่คลาย โล่ง โปร่ง ถ้าคุณเจอความเครียด ความกดดันมาก่อนหน้านี้ ปัญหาต่างๆ จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน การเงินนั้นเอาใจสายนักลงทุน หรือคนชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง จะมีโอกาสลุ้นในเดือนนี้ มีโอกาสได้รับเงินปันผล หรือส่วนแบ่งที่ดีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โอกาสความมั่งคั่งร่ำรวย มีเข้ามาแบบไม่หยุดไม่หย่อน สุดท้ายนี้ ชาวราศีเมถุน มีโอกาสถูกรางวัลแบบไม่คาดฝัน แต่ถ้ามีปุ๊บ ระวังจะเป็นทุกขลาภ ต้องนำเงินไปทำบุญก่อน ดวงด้านอื่นๆ ไม่มีอะไรน่ากังวลใจ โดยเฉพาะดวงของหน้าที่การงานจะมีความรุ่งโรจน์เป็นอย่างมาก จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปลายปีนี้ได้รับโบนัสก้อนโต หากใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้เลือกซื้อสลากไว้สักใบ เพราะดวงชะตาอาจจะพลิกผัน เป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดง อะไรที่ไม่เคยเกิดก็จะเกิดขึ้น ดังนั้นหมั่นเพียรภาวนาทำบุญอยู่ในศีลในธรรม เศรษฐีหน้าใหม่หนีไม่ไกลเกินเอื้อม ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ